Freedom, health, and hope.
Make life better.
คุณศิริน คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท MBA การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
นี่จะเป็นคลอโรฟิลนะคะคลอโรฟิลตัวนี้จะเป็นตัวที่พอเวลาที่คนท้องเขาท้อง4 เดือนไปแล้วเขาสามารถทานได้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ให้ออกซิเจนดีเพราะฉะนั้นคลอโรฟิลของเราแตกต่างจากภายนอกนะคะคลอโรฟิลจะเป็นตัวที่ถ้าเรียกจริงๆนะคะเขาเรียกว่าชาเขียวหน้าใสจากใบไม้ธรรมชาติปลูกมาแบบปลอดสารพิษนะคะมาจากอัลฟาฟาของอเมริกาเราไม่ใช่อัลฟาฟานะคะเพราะว่าถ้าผู้ชายนะคะกินอัลฟาฟามากๆนะคะอัลฟาฟาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นหญ้าตัวหนึ่งเป็นต้นหญ้าเลยแล้วเขาก็เอามาให้วัวที่เป็นแม่วัวนมกินแล้วนมมันจะสร้างมากขึ้นนมมันจะเต่งใหญ่ขึ้นนะคะทีนี้เขาก็มีความกังวลว่าในผู้ชายที่กินอัลฟาฟามากๆนมจะโต แต่อัลฟาฟามันเป็นตัวที่ใช้รักษาโรคกระเพาะได้ดีผู้หญิงนมโตเขาจะชอบนะคะทีนี้ ของเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราไม่ได้เป็นอัลฟาฟาเราเป็นคลอโรฟิลคือเป็นสารสีเขียวที่อยู่ในพืชนะคะคลอโรฟิลมีหน้าที่สังเคราะห์แสงนะคะแล้วเปลี่ยนสภาพ แปรสภาพจากออกซิเจนแล้วก็แสงในอากาศแล้วทำให้เกิดเป็นสารอาหารสำหรับพืชแต่โครงสร้างของคลอโรฟิลกับโครงสร้างของเม็ดเลือดแดงอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะโครงสร้างโดยรอบเนี่ยจะคล้ายกันมากนะคะพอเวลาที่เราทานคลอโรฟิลเข้าไปแล้วเนี่ยกลไกต่างๆในร่างกาย เราพบว่ามีการสร้างฮีมหรือว่าตัวสารตั้งต้นในการสร้างเฮโมโกลบินหรือการสร้างเม็ดเลือดแดงของคนเนี่ยค่ะมีการสร้างกลับมาได้ดีขึ้นเพราะอย่าลืมว่าเราต้องมีการสร้างเม็ดเลือดใหม่เม็ดเลือดเราอยู่ได้ในร่างกายแค่3 เดือนหมดอายุแล้วก็ตายถ้าเราไม่มีวัตถุดิบนะคะหรือการสร้างใหม่ที่ดีในร่างกายเนี่ยท่านก็จะซีดลงซีดลงซีดลงเพราะว่าของเก่าหมดอายุของใหม่สร้างไม่ทันนะคะและเวลาที่กินคลอโรฟิลเข้าไปแล้วเนี่ยเราใช้คลอโรฟิลได้ทุกคนเลยนะคะได้ผลค่อนข้างดีทีนี้คลอโรฟิลเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มออกซิเจนในเลือดแล้วก็ลดความเป็นกรดในเลือดลดการอักเสบทั่วร่างกายได้เพราะฉะนั้นโรคอะไรบ้างที่มีผลต่อเรื่องของการอักเสบในร่างกายเช่นโรคแผลนะคะเป็นแผลเปื่อยแผลร้อนในแผลในกระเพาะแผลในลำไส้เล็กแผลในลำไส้ใหญ่แผลริดสีดวง ตระกูลแผลทั้งหมดแห้งหมดเลยไม่ว่าจะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในคนที่เป็นเบาหวานเป็นแผลเรื้อรังแผลไม่แห้งสักทีหนึ่งใช้คลอโรฟิลเข้าไปเลยค่ะแผลจะแห้งไวในคนที่เป็นพวก HIV หรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำที่แบบเป็นแผลเรื้อรังเพราะว่าออกซิเจนไม่ค่อยดี นะคะสามารถให้ได้เลยคนที่เป็นโรคตับนะคะตับไม่ค่อยดีตัวเหลืองตาเหลืองตับอักเสบเติมคลอโรฟิลเข้าไปใช้ได้เลยนะคะ perfect มากเพราะฉะนั้นเราเจอใครที่หน้าดำหน้าคล้ำนะคะแล้วขอบตาดำคล้ำแสดงว่าออกซิเจนไปเลี้ยงรอบตาก็ไม่ดีให้ไปเลยค่ะขอบตาคล้ำเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนอันนี้คือใช้ได้นะคะทีนี้เรื่องของโรคมะเร็งมะเร็งไม่ชอบออกซิเจนมะเร็งชอบความร้อนนะคะมะเร็งชอบการอักเสบเราจะลดการอักเสบให้ทันโดยการดื่มคลอโรฟิลได้ผลดีในคนที่เป็นเบาหวานเลือดจะเป็นกรดนะคะเพราะน้ำตาลมันค้างอยู่ในเลือดคลอโรฟิลเนี่ยจะทำให้การล้างน้ำตาลที่ตกค้างในอวัยวะต่างๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นเราสังเกตโดยการถ้าคนที่เป็นเบาหวานให้ดื่มคลอโรฟิลนะคะประมาณ สัก 3-7 วันนะคะปัสสาวะเนี่ยจะใสขึ้นแล้วก็กลิ่นสะอาดขึ้นเขาเรียกว่าเดินออกจากห้องน้ำถ้าลืมกดชักโครกเนี่ยคือไม่มีใครรู้เลยถ้าเราดื่มคลอโรฟิลนะคะแล้วการปัสสาวะเนี่ยก็จะถี่ขึ้นนะคะปริมาณน้ำตามที่เราดื่มเพราะฉะนั้นเวลาที่ปัสสาวะได้เร็วขึ้นเนี่ยการตกค้างสารต่างๆในไตเนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยไตก็จะสะอาดขึ้นเราใช้ในคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เคยเจอไหมคะผู้หญิงเคยเป็นกันไหมคะ เป็นทรมานมากเอามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยปัสสาวะเป็นเลือดอะค่ะแล้วก็คือเขาขับรถทางไกลคนเดียวเพราะนั้นระหว่างทางบางทีกลับบ้านเที่ยง 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยต่อให้ปวดฉี่แค่ไหนก็คือไม่กล้าแวะเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยและเป็นคนมีสตางค์ก็คืออั้นปัสสาวะตั้งแต่กรุงเทพจนถึงบ้านเลยนะคะสุดท้ายเนี่ยคือปัสสาวะเป็นเลือดแล้วก็หมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาปรากฏว่าพอกินยาแก้อักเสบมากๆเจ็บหลังแทนเลยเพราะว่ายาแก้อักเสบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแรงมากเลยนะคะแล้วก็ไตเจ็บนะคะก็ ยังปัสสาวะเป็นเลือดอยู่ออนเลยให้หยุดยาแล้วก็ให้กินคลอโรฟิลเข้มๆทั้งวันแทนนะคะประมาณสักไม่ถึงเดือนนะคะปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยคือหายนะคะตอนนี้เธอก็กลับไปซ่าต่อนะคะกลับไป ยังขับรถทางไกลได้เหมือนเดิมนะคะก็คือยังอั้นปัสสาวะเหมือนเดิมแต่พอถึงบ้านปุ๊บจะก่อคลอโรฟิลเยอะมากๆเลยนะคะล้าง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 ออกวันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานต่อได้ทีนี้ตัวของคลอโรฟิลเองเนี่ยยังใช้ในเรื่องของอาการปวดในกลุ่มของปวดศีรษะไมเกรนนะคะเพราะว่าไมเกรนนั้นมันเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งถ้ามีสารพิษในเลือดหลอดเลือดมันหดปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ เกร็งของหลอดเลือดนะคะเลือดเข้าได้แต่ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นเลือดจะค้างอยู่ข้างในแรงดันในสมองจะขึ้นก็คือปวดหัวแบบไมเกรนนั่นเองทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มันช่วยได้คือเรื่องขจัดกลิ่นกลิ่นตัวกลิ่นเท้านะคะกินเข้าไปเยอะๆกลิ่นต่างๆเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นใครมีลูกที่เป็นเด็กวัยเหม็นนะคะ 12-14 ฮอร์โมนผู้ชายกำลังขึ้นนะคะให้ทานไปเลยนะคะออกกำลังกายกลับมาเนี่ยตัวจะไม่เหม็นเลยนะคะอันนี้เป็นตัวที่ใช้ได้ดี ลดอาการปวดประจำเดือนขอเวลา1รอบเดือน คือทานเดือนนี้เดือนหน้านะคะ ประจำเดือนที่ออกมาเนี่ยมันจะมีพวกลิ่มเลือดเก่าๆของผู้หญิงอะค่ะที่มันถูกขับมาไม่ออกแล้วมันตกค้าง มันทำให้ร่างผู้หญิงมีผังผืดอยู่ในมดลูกเวลาที่เราทานคลอโรฟิลไปแล้วเนี่ยเลือดมันจะสะอาดนะคะ ประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยสีจะออกมาเหมือนสีกุหลาบเลย แล้วอาการปวดประจำเดือนเนี่ยจะลดลง หน้าตาที่หมองคล้ำแล้วก็เป็นสิวจากฮอร์โมนไม่ดีของผู้หญิงนะคะ ที่เป็นในกลุ่มที่ปวดประจำเดือนเนี่ยมักจะมีหน้าตาไม่ค่อยสเบยด้วยนะคะ เพราะว่าสิวจะขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็รูขุมขนก็จะอุดตัน เวลาเราใช้เนเจอร์ทีกับคลอโรฟิลในกลุ่มของผู้หญิงกลุ่มนี้แล้วเนี่ยอาการต่างๆ ในแง่ของปวดประจำเดือนด้วยผิวหน้าหมองคล้ำก็ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นอันเนี้ยคลอโรฟิลก็จะเป็นตัวที่เป็นกลุ่มหลัก เพราะว่าทานได้ทั้งปีทานทุกวันนะคะ ไม่ต้องหยุดเลยนะคะ ไม่เหมือนกับเนเจอร์ทีคือ 14 วันปุ๊บหลังจากนั้นอาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละ2ครั้งนะคะโอเค